สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาฟังเรื่องราวของเจ้าหนูน้อยคนนี้ ที่มีท่าไม้ตายเอาไว้ปราบกับเจ้าวายร้าย ที่มาพร้อมกับความมอมแมม จะเป็นอย่างไรนั้นตามไปฟังกันเลยค่ะ เรื่อง มอมแมม ช่วงเวลาที่เด็กๆมีความสุขก็คือเวลาเล่น ทุกๆวันเจ้าหนูน้อยจอมซนจะเล่นนู่นเล่นนี่อย่างสนุกสนานสุดเหวี่ยง จนทำให้เนื้อตัวสกระปรกมอมแมมไปหมด มอมแมม แล้วก็มอมแมม และแล้วคุณแม่ก็ปรากฏตัวขึ้น เจ้าหนูมอมแมมคนนั้นน่ะ ได้เวลาอาบน้ำแล้วจ้า และคุณแม่คนนี้เมื่อได้ทำความสะอาดอะไรแล้วก็ตาม จะต้องทำสะอาดทุกซอกทุกมุมกันเลยทีเดียว แต่ทว่าเมื่อแม่บอกว่า ไปแปรงฟันกันนะจ๊ะลูก ไม่ฮะ ไม่เอา ผมไม่แปรง ไปอาบน้ำสู้ๆสระผมกันนะ ไม่ฮะ ผมไม่อาบ คุณแม่คิดไว้แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้แน่ จึงเตรียมแผนดีๆไว้รับมือกับเจ้าหนูน้อย ไม่ ไม่เอา ผมไม่อาบ ไม่ไม่ไม่ คุณแม่จึงพูดเสียงดังขึ้น ถ้าอยากเป็นเจ้าหนูมอมแมมสกปรกอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวจะต้องได้เจอกับเจ้าสามวายร้ายแน่ๆเลย เจ้าหนูน้อยสงสัย วายร้ายอะไรเหรอฮะแม่ คุณแม่เริ่มเล่าพร้อมกับวาดรูปให้ดู วายร้ายตัวแรก ตาใหญ่เกือบเท่าหัว มองเห็นได้รอบทิศ แมลงวันยังไงล่ะจ๊ะ มันชอบตอมเด็กตัวเหม็น คนอื่นเดินหนี เด็กนี้เหม็นสาบ น้ำไม่ยอมอาบ สภาพเกินดู หึ่งหึ่งบินมา เข้าหาเจ้าหนู แมลงวันมันรู้ ถูขาตอมตอม วายร้ายตัวที่สอง ชอบดูดเลือดด้วยนะ มันจะมาหาก็เพราะว่าเด็กๆไม่ยอมสระผม หมักหมมรุงรัง พันยุ่งนุงนัง แถมยังคันจริงๆ วายร้ายที่แม่ว่าก็คือเหายังไงล่ะ ผมที่ไม่ได้สระจะเป็นบ้านที่เหาชอบมากๆเลยล่ะ วายร้ายตัวสุดท้ายมองไม่เห็นตัว ทำให้ปวดจี๊ดจี๊ดในปาก แมงกินฟันยังไงล่ะ มันจะทำลายฟันจนผุไม่เหลือดี ปวดฟันจี๊ดจี๊ด เหมือนมีดทิ่มแทง กินแล้วไม่แปรง โอ๊ย แมงกินฟัน คุณแม่วาดรูปเจ้าหนูมอมแมม
ถ้าเจอสามวายร้ายนี้เข้า ลูกของแม่คงจะต้องกลายเป็นแบบนี้แน่ๆเลย ฮึม ฮ่า ไม่เอานะแม่ หนูไม่ได้เป็นแบบนี้ซะหน่อยฮะ โอ้โอ้โอ้ วายร้ายตัวแรกมันกำลังบินเข้ามาหาหนูแล้ว
แมลงวันพากันบินมาจากไหนก็ไม่รู้ เป็นเพราะว่ามันได้กลิ่นเจ้าเด็กน้อยที่ไม่ยอมอาบน้ำแถวนี้หรือเปล่านะ เจ้าหนูน้อยตกใจวิ่งตะโกนลั่นบ้าน
ฮือไม่เอาไม่เอา หนูไม่อยากเจอเจ้าวายร้ายพวกนี้ ไม่เอาฮะ
เอาไปหลบในห้องน้ำเร็วลูก เดี๋ยวแม่จะสอนสุดยอดท่าไม้ตายให้ เจ้าหนูน้อยรีบวิ่งปลุ๊บหลบเข้าไปในห้องน้ำทันที คุณแม่จัดการถอดเสื้อผ้ากองไว้ล่อแมลงหน้าห้องน้ำและเตรียมอาวุธให้ลูกครบมือ จากนั้นคุณแม่คนเก่งก็เตรียมสามท่า ปราบเจ้าจอมวายร้าย หนึ่ง แปรงพิฆาต ฟันบนปัดลงล่าง ฟันล่างปัดขึ้นบน ไล่ให้พ้นเจ้าแมงกินฟัน สอง สะสะอาด ขยี้เบาๆ ฟองนุ่มทั่วหัว เหากลัวหนีไกล สาม ขัดถูสู้ซ่า อาบน้ำสู้สู้ ถูแขนถูขา ถูหน้าถูหลัง ล้างคราบสกปรก ตกท่อไปเลย แทนแทนแทน ในไม่ช้า เจ้าหนูตัวน้อยมอมแมม ก็แปลงร่างเป็นเจ้าหนูสะอาดปิ้ง ตัวหอมน่ารักน่ากอดกันเลยทีเดียว คุณแม่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โอ้โห ตัวสะอาดขนาดนี้ เจ้าสามวายร้ายคงไม่กล้าเข้าใกล้ลูกแม่แล้วล่ะ แต่ทว่าเจ้าหนูตัวน้อยก็ยังเล่นซนมอมแมมทุกวัน สุดยอดสามท่าไม้ตายของแม่จึงได้ใช้ปราบความมอมแมมอยู่เป็นประจำ เด็กๆคะ มีเด็กๆคนไหนที่ไม่ยอมแปรงฟันอาบน้ำเหมือนเจ้าหนูมอมแมมบ้างไหมคะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เด็กๆจะต้องเจอกับเจ้าสามวายร้ายแน่ๆเลย ถ้าเด็กๆไม่อยากเจอกับเจ้าสามวายร้าย เด็กๆก็จะต้องอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันทุกวันนะคะ อย่างน้อยวันละสองครั้ง คือเวลาเช้าและเย็นค่ะ อ้อ แล้วเด็กๆอย่าลืมสระผมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ teacher ขวัญกมลและน้องมอมแมมจะต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย